เมื่อความรักในมันเกิดมันก็เลยต้องทำทุกอย่างเก็บเงินทั้งเดือนมาผ่อนคอนโดกว่าจะได้โทรศัพท์ไอโฟนดูหนังที่ซีนีเพกเดินเล่นที่เซ็นทรัลเวิลด์ หรือว่าความรักยิ่งใหญ่กว่าเงินในกระเป๋า มันเคยคิดเลยว่าดอกเบี้ยในธนาคารเท่าไหร่
มึงเมาเชี่ยอะไรกันพี่ กูถามจริงเหอะ มึงเมาเชี่ยอะไรกัน
กูรอแป๊บนึงไม่ต้องรีบ วุดระเบิด
เอ้า
จะเจ็บตายแล้ว
ตาย
สวย มาแล้วหลังเอตัวนึง
เฮ้ยขวา
กลางตัวกลางตัวกลางกลางตัวเดียว
ตายพี่เปาเข้าได้เลย
ตัวนึง
ตายพี่ เลย มีได้นะมีได้
ที่วางแล้วปะไม่ของวางแล้วปะ
ถอยไปอยู่
ห้องไม้พี่เปาจำไม่ได้
ถอยเลยถอยเลยไปเลย
กูต้องเปลี่ยนให้ขึ้น
ไม่เป็นไรพี่
ได้อี
อยู่สองเอ้า
Bomb
has been planted. เปาไม่ต้องมัด
เชื่อม
ลึกไม่ตัว
แป๊บนึงนะพี่
ระเบิด
พี่แป๊บนึงนะผมไฟหลังแป๊บนึงนะบอมปะ
ที่วางที่วางที่วางก็ได้
ยาวตาย
ไม่ตัว
ยาวตาย
ห้องไม้สอง
ที่วาง
ตายพี่
ตาย
พี่เข้าหลุมแล้วเดินเดินเดินลอยหน้าไปเลยพี่เดินไปคุมไอ้นี่เลยไปรีบไปเลยพี่
ห้องเล็กห้องเล็ก
ห้องเล็กก็สับเนี่ย
ห้องเล็กก็แบบนี้
ห้องเล็ก
ห้องเล็ก
Double kill.
สะพานตัวท้ายเจ็บ
ผมวางให้ผมวางให้ผมวางให้
หมุนนะ
เออ
ใต้น้ำเนี่ย
Bomb has been planted.
ระเบิดใคร
เก็บไว้ก่อนก็ได้ระเบิดเก็บไว้ก่อนก็ได้เปล่า
ไปหาตำแหน่งให้หมุนไว้คนดูอยู่ใช่ไหม
ใช่
ไม่รู้อยู่ไหนนะซอย
ซอย
เดี๋ยวเล่นให้เดี๋ยวเล่นให้
ที่เหลือ40
ซอยใกล้ซอยใกล้
Triple kill.
พี่อะเป็นตายควายพี่เป็นตีโง่
ไม่เพื่อนเจ็บหมดเอ้าเริ่มเล่น
Headshot has been planted.
สวยน้อง ไอ้เหี้ย
แกะออก
ไอ้เหี้ยเอ้ยกดผิดไปบอก
Headshot.
เออ
ซอย
เจ็บอยู่นะซอย
Triple kill.
อุ้ยอะไรอะ
ซากมากตัวนั้น
Headshot.
ไปกูขึ้นนี่
Bomb has been planted. Headshot.
เออ
สุดท้าย
แป๊บนึง
Triple kill.
ขึ้นห้องลอยขึ้นห้องลอยไม่ขึ้นอ่า สวย
ซ้ายเกิด
เออเสียงฟังเสียงเอา
ตาย
ห้องรับ
มาห้องลับ พี่เอ็กเฮ้ยเอ้าไอ้เหี้ยโดนได้ไง
เย็ดเย็ด
มึงไปยิง
พี่บนจานบนจานบน
ไม่ทันไอ้
ตาย
ตาย
เฮ้ยแค่นี้ตัว
แท่นตัวแท่นจีบแล้วมีแท่นน่ะ
แค่นี้ตัวนึง
กูล็อกดิ
หญิงธรรมดาตัวผู้หญิงอะ
เอ้า
ไอ้กูไม่ได้ล็อก
ในเอในเอ
ในเอในชัวร์เลยซ้ายซ้าย
หาย
หลอกกูไอ้สัตว์มึงอยู่แท่งเลยพี่
มันกันลึกมันกันลึก
เฮ้ยเสียงวน
เฮ้ยเงียบก่อน
สามแยก
ครับ
Bomb has been planted.
ตัวท้ายบัก
Chain headshot.
ดูไว้ไอ้อ้วน
เพื่อนเหี้ยอะไรแต่ไม่งูแกไอ้เหี้ย
อยู่ใกล้พี่
Headshot.
กลับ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 
คอ
Double kill. Bomb has been planted. Headshot.
ไม่ได้
สามแยกสองตัวสามแยกสองตัว
ติด
Triple kill.
เห็นตัว
มีตัวนึงตาย ตายแล้ว
ปล่อยเพลงนะปล่อยเพลงนะ
เฮ้ยหมุนยังรออยู่นะหมุนยังรออยู่
กูรอโยกอยู่
กูออปชั่นหมดแล้วนะ
เออพี่คุมไว้เลยนะ มันอยู่การไฟฟ้ามันอยู่การไฟฟ้า
ใช่ใช่ มันยิงไม่ทะลุน้อง
การไฟฟ้าเจ็บมาก
เออกูรอได้แค่มุมดักควาย
เออพี่
โอ้โห
เปิดแล้ว
การไฟฟ้าตาย
เฮ้ย คนคุมใต้น้ำดิ
ใต้น้ำใต้น้ำ
เฮ้ยลงมาแล้วตัวหนึ่งตาย
การไฟฟ้าหนึ่ง
กูพร้อมตายเพื่อชาติ กูยอมตายเพื่อชาติ